بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสันติ ความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมอยู่ในเหตุการณ์งานวะลีมะตุนนิกะห์ที่เรากำลังจะทำการจัดขึ้น อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิต มีโอกาสได้อยู่ในงานที่เราจะได้บอกกล่าวกับลูกหลานของพวกเราว่า คราใดก็ตามที่ปรารถนาจะทำการแต่งงาน ให้ได้มีเงื่อนไข มีวิธีการปฏิบัติที่ศาสนาสอน ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าจะเอาตามสิ่งที่เราคิดเองว่าดี รูปแบบมันจะมีอีกหลายรูปแบบเกิดขึ้น แต่วันนี้ที่เราจะให้มันดี ต้องให้ดีตามที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเอาไว้ ดังนั้นผมอยากจะได้แนะนำกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่า เวลาที่จะทำการแต่งงาน สิ่งที่เราจะต้องตระเตรียม นั่นก็คือคนที่จะมาเป็นเจ้าบ่าว คนที่จะมาเป็นเจ้าสาว คนที่จะเป็นพยานสองคน วะลีคือคนที่เป็นผู้ปกครองของฝ่ายหญิง แล้วก็มะฮัร คำเสนอคำสนอง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการทำการนิกะห์ ดังนั้นถ้าสมมุติเราบอกว่าอาจารย์ ถ้าเราแต่งงานโดยมีผู้ชายเป็นเจ้าบ่าว ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายมาเป็นเจ้าสาวอีกได้ไหม ถ้าว่าโดยหลักการศาสนาคือไม่ได้ อาจารย์ถ้าจะแต่งงานโดยไม่มีวะลี เราอยู่ได้แล้วได้เจ้าบ่าวได้เจ้าสาว แล้วก็ไปแต่งงานกันโดยไม่มีวะลีได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ จะแต่งงานกันมีครบทุกอย่างไม่มีมะฮัรได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ศาสนาวางเอาไว้เป็นขอบเป็นกติการะเบียบปฏิบัติ มันมีอยู่ แต่ถ้าเราจะเอาอย่างอารมณ์เราอยากจะเอาอะไรมันก็จะได้หมด ประเด็นก็คือพี่น้องเรามั่นใจใช่ไหม เราบอกกับตัวเราเองว่าเราจะกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ก็ต้องถามว่าเราเตรียมเสบียงอะไรที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่บรรดาโต๊ะครูเขาพยายามบอกแล้วก็แปลให้เราฟัง ก็เพื่อให้เรารู้ว่าศาสนาว่าอย่างไร ถ้าเราบอกจะเอายังไงก็ได้เนี่ยพี่น้องครับ นั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้มีศาสนา เราบอกตัวเราเองอย่างนี้ เวลาเรากลับคืนเราจะไปยังไงก็ได้ เพราะเราไม่ต้องสนใจที่ไปที่เราจะคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจกันแบบนี้ มันจะเกิดความรู้สึกว่าเวลาแต่งงานแล้วเราไปสร้างครอบครัวใหม่ เวลาเรามีครอบครัวใหม่เราก็ไม่ต้องสนครอบครัวเก่าแล้ว พ่อแม่เขาก็อยู่ของเขา เพราะนั่นครอบครัวเขา ส่วนเราต้องดูแลกัน เพราะเราคือครอบครัวใหม่ นี่ไง ก็เพราะเวลาเราไม่ฟังศาสนาเราก็จะเข้าใจได้แบบนี้ ดังนั้นเวลาคนที่เป็นผู้ศรัทธาปรารถนาที่จะทำการแต่งงาน อิสลามบอกว่าคือการรวมสองครอบครัวให้กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่หมายความว่าแยกไปสร้างครอบครัวใหม่ ถ้าเราเมื่อไหร่เราคิดว่าเราจะแยกไปสร้างครอบครัวใหม่ พ่อแม่ก็จะกลายเป็นคนอื่นจากครอบครัวเราทันที แต่ถ้าเราเอาสองครอบครัวมารวมกัน พ่อแม่ของผู้ชายที่เคยเป็นพ่อแม่ของเขาจะกลายเป็นพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของผู้หญิงที่เคยเป็นพ่อแม่ของเขาจะกลายเป็นพ่อแม่ของเราทันที และเรารู้ว่าจะต้องปฏิบัติต่อสถานะของการเป็นพ่อแม่ยังไง เมื่อเราไม่กล้าขึ้นเสียงกับพ่อแม่เรา เราจะไม่กล้าขึ้นเสียงกับพ่อแม่ของสามีเรา แต่เพราะวันนี้เราไปเข้าใจแบบนี้ มาไม่ต้องพูด เพราะเขาไม่ได้เลี้ยงดูเรามา ไม่ได้ให้กำเนิด เราจึงกล้ากล่าวกับเขาว่า ไม่ต้องพูด อยู่เฉยๆ แก่แล้วไม่เข้าใจ นี่ไงพี่น้อง เพราะเราเริ่มสตาร์ทกันผิด เพียงแค่คำที่เราจะนำมาใช้ มันก็แสดงออกให้รู้แล้วว่า เราไม่ได้เข้าใจว่าศาสนาสอนยังไงถึงเป้าหมายของการแต่งงาน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเรารวมสองครอบครัวนี้ เขาคือพ่อ เขาคือแม่ เขาคือพ่อ เขาคือแม่ เราต้องให้เกียรติและดูแลท่านนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมถึงอยากจะแนะนำคนที่อยู่ในสถานะที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาว สถานะที่เราจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือสถานะของการเป็นลูก เราจะขยับสถานะวันนี้ไปเป็นเจ้าใหญ่นายโตขนาดไหน จะไปเป็นพ่อไปเป็นใครก็ตาม แต่สถานะเดิมที่เราจะต้องรักษาคือสถานะของการเป็นลูกของพ่อแม่ ดังนั้นศาสนาด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเตือนด้วยดำรัสของพระองค์ว่า ลูกจะต้องปฏิบัติดีต่อพ่อแม่อย่างไร ด้วยคำพูดของพระองค์เอง ละหมาดเนี่ยสำคัญ แต่อัลลอฮ์บอกจงละหมาดแล้วไปดูวิธีละหมาดจากนบี แต่เรื่องของการทำดีกับพ่อแม่ อัลลอฮ์บอกเองไว้ในกุรอาน และสิ่งที่อัลลอฮ์บอกพี่น้องเจ็บทุกอัน เจ็บทุกอัน เราบอกเราเชื่อ อัลลอฮ์ว่าอะไรเราเชื่อ ลองเช็คให้ดีว่าที่เราบอกเราเชื่อเนี่ยเราทำจริงหรือเปล่า อัลลอฮ์บอก إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ลูกทั้งหลาย อย่าพูดกับพ่อแม่ของเจ้าด้วยคำว่า อุฟ ถามตัวเราพี่น้อง กุรอานบอกชัด ดำรัสของอัลลอฮ์ เคยไหมที่เราจะพูดกับพ่อแม่เราด้วยประโยคนี้ ผมเชื่อหลายคนเลย คำว่าอุฟเนี่ยนะครับ ภาษาอาหรับแปลเป็นไทยก็คือ เฮ้ย แค่นี้ศาสนาห้ามแล้ว ทุกวันนี้เราไปถึงขั้นไหน อะไร มาอยู่เฉยๆเลย ชี้แล้ว ชี้หน้าแล้ว เลยแล้ว บางคนโมโหเอาขันเคาะ ไปขั้นนั้นแล้ว ก็เพราะไม่ฟังกุรอานนะ ไม่รู้ไงว่ากุรอานว่ายังไง เราถึงกล้าเคาะกระบาลพ่อแม่ อาหารที่เราจะส่งให้พ่อแม่กิน กล้าสไลด์เสือกแบบนี้ เอ้า มา พี่น้อง นี่ให้หมา ขอมาอัพ ทำแบบเนี้ยมันคลุกให้หมาให้แมวกิน เราอยากจะรู้ว่าเขาเจ็บขนาดไหน รีบแต่งงาน รีบมีลูกซะพี่น้อง แล้วท่านจะรู้ว่า เวลาที่ลูกปฏิบัติดีกับเรา เรารู้สึกยังไง เวลาที่เราปฏิบัติกับพ่อแม่ แล้วทำให้เขาเจ็บปวดเนี่ย มันจะรู้สึกขนาดไหน รีบแต่งงานมีลูก เพราะนบีบอกโทษที่อัลลอฮ์เอาเลยบนดุนยา คือโทษที่ลูกเนรคุณต่อพ่อแม่ ดังนั้นพี่น้อง ทำให้เยอะกับพ่อแม่เรา และอัลลอฮ์จะเอาลูกหลานมาตอบแทนความเจ็บปวดนั้นกับเรา แต่ถ้าเราอยากจะได้ลูกที่ดี วันนี้เราต้องดีก่อน ดังนั้นสองคนนี้กำลังจะไปแต่งงานนะครับ อย่าลืมพ่อแม่ที่อยู่ข้างหลัง เราอาจจะมีภาระของการเป็นพ่อเป็นแม่ อย่าดูแลลูกเราจนเลยการดูแลต่อพ่อแม่ มีคนบอกกับผมว่า พ่อแม่คนหนึ่งพูดถึงความรู้สึกในหัวใจว่า วันที่ลูกบี้ฟักทอง ลูกตัวเองบี้ฟักทองให้หลานกินเนี่ย แล้วก็ก่อนจะใส่ปากเอามาอมก่อน เอามาอมก่อน อมเสร็จเรียบร้อย เพิ่งจะเอาไปใส่ปากลูก แม่ที่นั่งอยู่ข้างหลังพูดออกมาว่า แหม ดูแลลูกดีจริงๆ เลยนะ พี่น้องครับ นี่คือหัวอกของคนเป็นพ่อแม่ วันที่ต้องให้ลูกไปแต่งงาน สถานการณ์อย่างนี้อย่าให้เกิดกับลูกเรา คุตบะห์นิกะห์ผมจึงอยากจะเตือนสถานะนี้ ที่เราทุกคนไม่อาจจะลบได้ แต่เราอาจจะลืมไป ว่าเรามีคนที่จะต้องดูแลก่อนลูกก่อนหลานเราด้วยซ้ำ นั่นคือพ่อแม่ที่นั่งอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่แก่แล้วหมดราคานะครับ อันนี้ฝากคนเป็นเจ้าบ่าวนะ เพราะอนาคตต่อไปภาระหน้าที่ที่ท่านจะต้องแบกรับ อย่าลืมสองคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เรา ต่อมาคนที่เป็นเจ้าบ่าวนะครับ คนเป็นเจ้าบ่าวเอาข้อเดียวพอนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ อาจารย์เอ้ย ตอนนี้ผมกำลังซ้อมรับนิกะห์อยู่ พูดอะไรผมก็ไม่เข้าหูหรอกนะครับ เอาข้อเดียวพอ คนเป็นผู้ชายศักดิ์ศรีข้อหนึ่งของการเป็นเจ้าบ่าวคือ การมีโอกาสต้องสอนศาสนาให้ภรรยาเรา นึกให้ออกว่าเราจะสอนศาสนาเรื่องอะไรให้ภรรยาเรา เราจะบอกเขาเรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนาให้กับภรรยาเรา นี่คือคุณค่าของการเป็นผู้นำ พี่น้องครับ ตอนนี้เวลาเราไม่บอกไม่เตือนกัน สุดท้ายเมียเนี่ยขึ้นนำแล้ว บัง ซักผ้าดิ ฉันจะออกไปขายของ เพราะเราไม่มีโอกาสจะได้เป็นผู้นำเขา จนกระทั่งเขาก็ต้องกลายมาเป็นผู้นำ อย่าเพิ่งไปโทษเมีย ต้องโทษเราก่อน ว่าสถานะที่เราได้มาตั้งแต่วันที่แต่งงาน ถึงวันนี้เราปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ใช้ประโยชน์อะไรไหม อันใดก็ยังไม่หนักเท่ากับการมีโอกาสได้สอนศาสนาให้ภรรยา เตือนว่าภรรยาทำผิด ภรรยาออกจากบ้านไม่คลุมหัว สามีกล้าเตือนเปล่า หนึ่งเรื่อง อะไรก็ได้ต้องกล้าเตือนภรรยาเราเรื่องศาสนาที่ภรรยาเราทำผิด ส่วนคนเป็นภรรยาเอาก็เรื่องเดียวพอ คนเป็นภรรยาต้องรักษาสถานะของการถูกขอแต่งงานให้ได้ คนนี้ชื่ออะไรนะเจ้าสาว ฟุลลา ตั้งแต่วันนี้ เจ้าสาวฟุลลานึกเอาไว้เลย ว่าเราถูกขอแต่งงานจากเซนเพราะอะไร จำให้ได้ ถ้าเขาบอกว่า โอ้ ฟุลลา เธอน่ะพูดเพราะเหลือเกิน โทรมากี่เที่ยวก็ขา ขา ขา ต้องขาไปยันตายเลยนะ ต้องจำให้ได้เลยนะ เพราะสถานะนี้ที่ผู้หญิงไม่รักษา เวลาผู้ชาย อ้าว ผมยกตัวอย่าง ตอนยังไม่แต่ง ฟุลลามีอะไรขาบัง โอ้โห พูดขาด้วย จะไม่ขอได้ยังไงล่ะ พูดเพราะขนาดนี้ เวลาแต่งไปแล้วเดือนหนึ่ง ฟุลลา ซักผ้าหน่อย มึงเห็นไหมกูทำอะไรอยู่ ขาหาย ฟุลลาขาขาดไปแล้ว ดังนั้น ถ้าฟุลลาอยากจะรักษาสถานะภรรยาเบอร์หนึ่งให้ดีเนี่ยนะ อย่าเบี้ยวนะ ถ้าเขาบอก ฟุลลา เธอถูกขอแต่งงานเพราะหน้าขาว อย่าหน้าดำ ต้องรักษา จำให้ได้ว่าเราถูกขอแต่งงานเพราะอะไร ให้รักษาสถานะนั้นเอาไว้ให้ได้ ถ้าเขาบอกแม่ ฟุลลานี่มันปากตะไก มันด่าคนทั้งซอย ฉันชอบ ถ้าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะ เพราะศาสนาห้าม ไม่ใช่ฟุลลาจะด่าคนต่อซอยที่สอง อาจารย์อยากจะโดนด้วยไหมจ๊ะ ฟุลลาต้องเปลี่ยน เพราะศาสนาห้าม ศาสนาต้องมาก่อน ดังนั้นเอาไปคนละข้อพอนะครับ เอาไปคนละข้อ สามีต้องสอนศาสนาให้ภรรยาได้ ภรรยาต้องรักษาสถานะแห่งการถูกขอแต่งงานได้ คนเราพี่น้องครับ เวลาอยู่ด้วยกัน โบราณสอน ผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกันต้องมีโอกาสได้ขบกัน รู้จักขบไหม ผู้ใหญ่อาจจะรู้ รุ่นอาจจะไม่รู้ ต้องมีโอกาสได้ทะเลาะกัน ดังนั้นผมแนะนำสั้นๆ ตรงนี้เลย ห้ารายการ ถ้าวันหนึ่งต้องทะเลาะกันจริงๆ ข้อที่ 1 อย่าเสียงดัง ตอนทะเลาะกันห้ามเสียงดัง คุยเบาๆ ลา มานี่หน่อย เพราะข้างบ้านมันรอจะเป็น จสร้อยอยู่ เอาละโว้ย เอาละโว้ย เวลาเราเสียงดังเขาก็ได้ยินน่ะ ดังนั้นต้องเสียงเบาๆ ทะเลาะได้แต่ต้องเบา ข้อที่ 2 อย่าใช้คำหยาบ ฟุลา มาหาบังหน่อยที อย่าขึ้นมึงกู อ๋อ มึงขึ้นกับมึงกับกูเหรอ ไม่ได้ สาม อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ ทะเลาะเรื่องอะไรเคลียร์เรื่องนั้นให้จบ สี่ อย่าถูกเนื้อต้องตัว ตอนที่คนกำลังทะเลาะกันเนี่ยนะ อย่าไปแตะตัว แค่เราแตะเบาๆ อ๋อ นี่มึงจะตบกูเหรอ มันจะมา จำได้ไหมเนี่ย สี่ข้อแล้วเนี่ย จำได้นะ ข้อที่ 5 ถ้ายืนอยู่ให้นั่งลง เพราะเวลายืนเนี่ยอาวุธใหญ่มันจะออก แต่นั้นถ้าเวลายืนอยู่ปุ๊บ กำลังโมโหต้องนั่งลง ถ้านั่งแล้วตูดมันยังจะขยับไป นอนเลย นอน อาจารย์ไม่ทันนอน นี่แล้ว เข้าแก้มไปแล้ว หน้าแข้งฉัน นี่แหละเสียหาย ถ้าทั้งสี่รายการที่ผมว่าไม่สามารถจะระงับความโกรธของเราได้ ให้ไปอาบน้ำละหมาด จำไว้ให้ดีนะ สิ่งที่จะสามารถระงับความโกรธได้ นบีบอกคือการอาบน้ำละหมาด ไปอาบน้ำละหมาด เย็นแล้วกลับมาคุยกันใหม่ ทุกคนมีปัญหาพี่น้องนะครับ แต่ต้องใช้วิธีแก้อย่างที่ศาสนาว่านะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเอามาแนะนำทุกท่านในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราจะได้ประโยชน์จากการที่ลูกหลานเราได้มีโอกาสนิกะห์ในหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญนะครับ คือการนิกะห์นะครับ ก็
ก็สองคนแล้ว
นะครับ ก็พยานนะครับที่จะอยู่ในพิธีนิกะห์ในวันนี้ก็คืออาจารย์สมิธนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ทำหน้าที่เป็นพยานนะครับ เจ้าบ่าวพร้อมนะครับ
ถามภาษาอะไร
ภาษาไทยเนี่ย
ภาษาไทยนะ
นะ ลองว่าสิ ลองว่าก่อน
นี่เจ้าบ่าวลองว่าก่อนนะครับ
ข้าพเจ้ารับนะ ไม่ต้องเอาไมค์ อย่าเพิ่งเอาไมค์ เอาลองว่าสิ ข้าพเจ้ารับนิกะห์ ยังไม่เอาจริงอะ ลองว่าเฉยๆ
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวกุลลา แค่นี้
ด้วยกับมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ด้วยกับมะฮัรที่ได้ตกลงเอาไว้
เอาลองว่าใหม่อีกที ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า รับนิกะห์นางสาวฟุลลาด้วยมะฮัรที่ตกลงกันเอาไว้
โอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรื่องมะฮัรก็ตกลงกันแล้วใช่ไหม ครับ เดี๋ยวผมกล่าวจบนะครับ เซนก็กล่าวนะครับ เซน ข้าพเจ้านิกะห์ท่านกับนางสาวฟุลลา ซึ่งเป็นบุตรีของนายมูฮัมหมัดอาลี ด้วยกับมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้าขอรับนิกะห์นางสาวฟุลลาด้วยมะฮัรที่ตกลงกันเอาไว้
ไม่ต้องใส่ขอกันแล้วกันนะ เดี๋ยวอีกรอบ เอาแบบเมื่อกี้
เอาแบบตอนซ้อม
ตอนไหนลองว่าอีกทีสิ
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวฟุลลาด้วยมะฮัรที่ตกลงไว้
โอเค เซน ข้าพเจ้านิกะห์ท่านกับนางสาวฟุลลา ซึ่งเป็นบุตรีของนายมูฮัมหมัดอาลี ที่มอบหมายให้ข้าพเจ้าทำการนิกะห์ในครั้งนี้ ด้วยกับมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวฟุลลาด้วยมะฮัรที่ตกลงเอาไว้
โอเค อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็มีการรับปากรับคำนะครับ การเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามหลักอิสลามนะครับ วันนี้ก็จะได้เป็นสามีอย่างถูกต้อง ฟุลลาก็เป็นภรรยาของเซนอย่างถูกต้องนะครับ การมีชีวิตคู่นะครับ ก็ดูแบบนะครับ ถ้าเราไม่รู้จะดูแบบแบบไหน ก็พากันไปเรียนหนังสือนะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่เขามีสอนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ อย่านอนอยู่บ้านในเวลาว่าง เพราะชีวิตของเรา เราไม่อยู่แค่ดุนยา เราจะต้องไปสู่อาคิเราะห์ อาลัมบารซักอีก ผมขอดุอานะ ให้คู่บ่าวสาวในวันนั้น วันนี้อย่างนี้นะครับ بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ขออัลลอฮ์ให้ความจำเริญกับเซน แล้วขออัลลอฮ์ให้ความจำเริญกับฟุลลา และให้ทั้งสองอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันครับ ก็ถือว่าจบการนิกะห์ในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะ มีลูกมีหลาน ถ้า ถ้าจะให้เขาเจอสิ่งดีๆ ก็เลี้ยงเขาให้ดีนะครับ ถ้าเราจะให้อยู่กันแบบอะไรอะไรก็ได้ คนดีอ่ะ คนต่างศาสนิกเขาก็ดี คนพุทธก็ดี คนคริสเตียนก็ดี ดีทั้งหมดแหละครับ แต่เราจะเอาดีแบบอิสลามมาดีแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวน้ำชา วันนี้มีน้ำชาเสิร์ฟนะครับ จริงๆ แล้วผมถามแล้วว่าเอาข้าวอะไรด้วยไหม ทางนู้นแจ้งมาว่าเอาน้ำชานะครับ ก็วันนี้มีน้ำชา ก็เดี๋ยวตามสบายเลยนะครับ คุยกันอะไรกันได้เลยนะครับ ว่าหรือจะอยู่ยังไม่ได้ ไม่ไล่ไปไหนนะ รีแลกซ์ได้สบายเลยนะครับ ก็น้ำชามายังครับ พร้อมไหม อ้าว เดี๋ยวทานน้ำชากันนะครับ อ้าว ก็ตามสบายเลยนะครับ